สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวไก่กันจ้า วันนี้นะคะ เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ผักคะน้านะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นสักหน่อยนะคะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย อ่า หมูแพงกินไก่ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ไก่ของเรา เนื้อไก่เนื้อไก่ อร่อยอร่อยอย่าบอกไปเลยนะจ๊ะ อือหือ อร่อยเลยจ้า แซ่บๆเลยค่ะ หมูแพงกินไก่ ซดน้ำร้อนๆนะคะ ดูหนังไปด้วยค่ะ กินแบบนี้เลยจ้า มีผักเยอะด้วยนะคะเนี่ยมี ผักมีถั่วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ปัจจุบันโลกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่กล้าออกข้างนอกมากเท่าไหร่ ห้างก็ไม่ค่อยเดินค่ะ มันกินกันง่ายมากเลย อร่อยไม่บอกใครเลยนะจ๊ะ ทำคลิปปล่อยทุกวันทุกวัน เราจะไม่ไม่ต้องให้มันเยอะอะไรหรอกค่ะ เพื่อความสบายใจสนุก ปล่อยสามชั่วโมงปล่อยคลิปสามชั่วโมงปล่อยคลิป แล้วก็ไปสังเกตดูที่หลังบ้านนะคะเราปล่อยทุกวัน เราทำอะไรเรากินอะไรหรือว่าทำอะไรในบ้านเราก็ ทำเป็นคลิปนะคะ ช่วงนี้เราก็ไม่ต้องไปออกไปข้างนอกเราก็ทำเนี่ยทำกินกินเนี่ยอยากกินนี่เราก็เราไปซื้อหรือว่าก๋วยเตี๋ยวมาหน้าบ้านเราก็ซื้อที่หน้าบ้าน อร่อยไปซื้ออีกค่ะ นั่งดูคลิปเพื่อนนานเหมือนกันนะเนี่ย คนหนึ่งก็ เจ็ดนาที แปดนาที สิบนาที บางคนครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องลดนะคะเพราะว่าเราเอาพอว่าเราดูโฆษณาอะไรหมดทุกอย่างนะคะแล้วเราก็ ถ้าเยอะประมาณสิบนาทีนี่เราก็ดูดูถึงสิบนาทีนะคะ ส่วนมากน้าส้มจะทำประมาณคลิปสั้นๆนะคะ แบบว่าให้ เข้าบ่อยแล้วเราเข้าบ่อยครั้งนะคะเราก็ทำคลิปสั้นนะคะเป็นช่วงๆสามชั่วโมงออกสามชั่วโมงออกอะไรนี่นะคะ พอออกเสร็จแล้วนะคะสุดท้ายออกเสร็จแล้วนะคะปิดโทรศัพท์แล้วก็หลับนอน ไม่ได้ไม่คิดว่าใครจะเข้ามาค่ะคือว่า เราปล่อยคลิปนะคะเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคะจะได้ผ่อนคลายชีวิตนะคะให้ชีวิตดีขึ้นถ้าเราไปเคร่งเครียดนะคะ กับการทำ YouTube นะคะต้องการนะยอดเยอะๆอะไรนี้อยากจะการคนเข้ามาชมเยอะๆก็เราไม่ต้องไปคิดถึงขนาดนั้นนะคะน้าส้มก็เหมือนกับเต่านะคะไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ดีที่สุด ดูของเพื่อนให้ครบที่สุดนะคะดูให้ยาวให้เส้นแดงขึ้นนะคะไม่งั้นไม่สบายใจนะคะนี่คือเรื่องจริงนะปัจจุบันก็ไปเช็คอ้าวทำไมทำไมเราเปิดคอมทำไมคนนี้ทำไมเราดูแล้วนะทำไมไม่เป็นไม่เป็นสีแดงหมายถึงว่าคอมเรามันจะอยู่กระทันหันเรากลับย้อนไปดูนะคะให้เส้นแดงนะคะตรงที่เป็นที่เขาเล่นนะคะกี่นาทีกี่นาทีให้เพ่งถึงสิเรารู้ว่าเราดูเสร็จปุ๊บเส้นแดงเขาถึงแล้วนะโอเคเพื่อนนี้ผ่านนะคะน้าส้มจะเปิดคอมเข้าดูหลังบ้านนะคะเราจะเช็คข้างหลังบ้านเราจะทำ ทำตารางนะคะขึ้นไปเลยว่าคนนี้นะคะถ้าคนไหนที่ดูคลิปแล้วนะคะก็จะมีรูปหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ถ้าเห็นว่าคนไหนยังไม่ ไม่ไม่มีคอมเมนต์ก็ว่ายังไม่ถึงนะคะมันถึงนานน่ะนะคะไม่ต้องกลัวนะไปนะคะไปหมดนะคะ ถ้ามันผิดไปหน่อยนะคะก็ขอโทษบางครั้งเรา ไปคอมเมนต์ข้างหลังบ้านนะคะก็แบบไงอ่ะเหมือนว่าเพื่อนๆ YouTube เหมือนพี่น้องกันนะคะเราอยากดูของเขาแต่ว่าดูของเพื่อนเราได้ประโยชน์นะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์มากเลยนะคะเรารู้ทำนู่นทำนี่บางครั้งก็ เราก็มาทำของเรานะเออเพื่อนทำนี่ทำเกษตรก็เอามาทำมาปรับปรุงทำตอนนี้กำลังจะปรับปรุงนะคะที่เพื่อนเพื่อนบอกสูตรอะไรทำน้ำอะไรเนี่ยไปปรับไปทำอยู่นะคะตอนนี้กำลังไป ทำอยู่นะคะวันนี้เราก็ น้ำอะไรนะน้ำซาวข้าวอะไรพวกนี้นะคะก็เพื่อนก็บอกสูตรมาเราก็เอาไปทำนะคะไปทำเลย นะคะมันดูแล้วดูเหมือนกับคล้ายว่าเราดูหนังนะคะ ไม่ไม่จำเป็นนะคะเพื่อนทำไปค่ะทำวันนี้เอาวันนี้ถ่ายแล้วถ่ายไปนะคะสองสามชั่วโมงก็ถ่ายไปไม่ไม่ต้องไป ว่าเราจะได้ได้ยอดผู้ชมเยอะนะคะ เราทำด้วยจิตใจของเราแล้วแล้วก็ไปไปสังเกตข้างหลังว่าเราทำคลิปหนึ่งวันเท่าไหร่แล้วก็ ไปไปนั่นเลยค่ะไปดู แล้วส้มทำเนี้ยสบายใจทำ ขนาดนอนไปแล้วก่อนนอนก็ทำคลิปลงนะคะสตอรี่ ก่อนนอนนะคะ ดูดูแป๊บเดียวค่ะสามทุ่มก็จะหลับแล้วลงปุ๊บก็ ปิดไฟแล้วก็นอนเลยนะคะ ทำไมถึงว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่า พูดเยอะไม่ได้แล้วค่ะคอเราจะเจ็บตั้งแต่ที่เราไลฟ์สดนะคะที่ผ่านฝนเข้ามาเนี่ยหู ไม่สบายนะคะร่างกายรู้เลยนะคะเราก็เลยขอทำคลิปนะคะถ้าแบบแข็งแรงเราก็จะ ก็จะไอ้นั่นนะคะจะจะไลฟ์นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ รักษาสุขภาพเรานะ เราทำอะไรก็ทำที่บ้านนะคะเพื่อนๆอย่าไปเครียดนะคะ ไปไปเรื่อยๆนะคะเห็นเต่าไหมคะเต่านะคะเดี๋ยวเขาเดินทางไปเรื่อยๆแต่เขาก็ถึงจุดหมายนะคะให้เราคิดตรงนี้นะคะ ขอดูของขอดูหนังของเพื่อนนะคะให้ไปให้จบๆเลยละค่ะดูโฆษณาต่างคนต่างก็รู้เนาะเราดูของเขาแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ดูไปก็บางทีโฆษณาบางอย่างก็ไปซื้อของเขาอีกนะดูไปดูมาของมันน่าสนใจแล้วก็ไปซื้อเลย สั่งซื้อแล้วก็ส่งทาง นี่ค่ะออนไลน์มานะคะเขาก็มาส่งหน้าบ้านหลายชิ้นแล้วค่ะ เครื่องแอร์ก็ ซื้อเครื่องแอร์รถเรียกก็ซื้อใน YouTube นี่แหละค่ะ ดูแล้วก็ซื้อนะคะมันนี่นี่เอามาติดตั้งแล้วนะคะกำลังจะทำซื้อประมาณ สองพัน กว่า เหมือนกับเราว่ามันก็มีประโยชน์นะคะเราทำไปด้วยเราดูไปด้วยนะคะ เราอยากได้อะไรเราก็ดูตรงนี้แหละค่ะแล้วเข้าไปนะเข้ากดเข้าไปใน YouTube หรือ Google อะไรนี่ค่ะ ไปซื้อของซื้อบ่อยครั้งเลย ซื้อดิ้งสร้อยก็ซื้อนะซื้อนี่ไง นี่ก็กดไปที่ YouTube นะคะ แล้วกดไป Lazada ค่ะดูทางนี้เนี่ยค่ะซื้อมาละเส้นหนึ่งนะคะเพราะเราต้องใส่พระเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะมีหลวงปู่ทวดนะคะถ้าวันไหนไม่นอนไม่ไม่ใส่พระนะจะนอนฝันแบบไม่ดีนะคะเป็นไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจแล้วเป็นคนที่มีเซนส์อะไรเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากนะคะนี่ก็ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะทำคุยยาวมานะคะเรามาพูดคุยกันนะนานๆเราจะคุยกันไม่นะคะมากินด้วยคุยด้วยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก็เลยเอานิ้วสร้อยที่เราซื้อจาก YouTube ไอ้ไม่ใช่ YouTube นะคะเข้าไปดู YouTube แล้ว Lazada นะคะมาให้ดูสวยไหมคะเนี่ยเส้นนี้นี่นี่ที่ใส่นี่แล้วก็ใส่พระเป็นคนชอบใส่พระหลายองค์นะคะมีหลวงปู่ทวดในหลายองค์เลยนะคะแล้วนี่ก็เป็น พญาครุฑนะคะนะคะเป็นมรดกของแม่นะคะนี่แม่แม่เสียไปแล้วนะคะนี่เป็นของแม่นะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า